แน่ก่อนทำจะเห็นว่า เคยคลอดน้องนะครับก็จะมีหน้าท้องหย่อนหน้าท้องย้วยหน้าท้องลายทั้งหมดนี่เลยแล้วก็มีแผลเป็นแนวตั้งนะครับจากสะดือลงมาจนถึงหัวหน่าวนะครับโดยเฉพาะบริเวณด้านล่างเห็นชัดเจนเลยครับว่ามีแผลเป็นค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็สะดือค่อนข้างใหญ่อันนี้คุณหมอสุภชัยตัดแต่งนะครับตัดหน้าท้องให้นะครับแก้ไขก็คือตัดออกทั้งหมดนี่เลยนะครับแล้วก็แผลจะอยู่บริเวณขอบกางเกงเรียกว่า bikini line นะครับตัดหน้าท้องส่วนเกินออกทั้งหมดนี่เลยนะครับแล้วก็ตัดแผลเป็นทั้งหมดออกนะครับตกแต่งสะดือให้ใหม่เล็กสวยนะครับแล้วก็เลาะขึ้นไปจนถึงบริเวณใต้ชายโครงด้านบนนะครับแล้วก็เย็บรัดผนังหน้าท้องนะครับให้ ALS นะครับจากที่ใหญ่ๆบริเวณนี้ก็จะหมดไปเลยเตรียมตัวทำผ่าตัดก็จะเลาะขึ้นมาถึงข้างบน นะครับวันนี้ตกแต่งสะดือใหม่นะครับอันนี้ก่อนทำนะครับมาดูรูปหลังทำนี่หลังทำก็จะเห็นว่าจะได้ บริเวณเอวนี้ก็จะคอดเข้ามานะครับส่วนแผลก็จะอยู่บริเวณขอบกางเกงเรียกว่า bikini line นะครับอันนี้1สัปดาห์นะครับเดี๋ยวแผลพวกนี้ก็จะหายหมดสะดือจากที่ใหญ่ๆก็จะ เล็กสวยเลยนะครับ